สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมักจะมีกันเกือบทุกๆบ้านนะครับ ก็คือต้นไผ่จืดนั่นเองนะครับ ต้นไผ่จืดจะมีหน้าตาแบบไหนมีสรรพคุณยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย
คุณค่าและสรรพคุณของสมุนไพรไผ่จืดนะครับ หรือว่าไผ่ร้อยกอนะครับ มีการนำมาทำเป็นเรียกว่าสมุนไพรนะครับ ทั้งแบบสดหรือว่าตากแห้งนะครับ โดยอาจจะนำต้นไผ่จืดประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ต้มกับน้ำนะครับ โดยใส่น้ำให้มันท่วมนะครับ แล้วก็ต้มจนเดือดนะครับ น้ำที่ได้ก็จะมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมคล้ายน้ำมะตูมนะครับ สามารถดื่มเป็นน้ำชานะครับ แก้ร้อนในนะครับขับปัสสาวะที่สำคัญก็คือเป็นการลดเบาหวานนะครับ แก้อาการบวมน้ำ แก้กระหายน้ำนะครับ แล้วก็สตรีหลังคลอดนะครับแล้วอยู่ไฟยังไม่ถึงนะครับ ก็สมัยก่อนก็อาจจะนิยมนำมาใช้ในการแก้กามนะครับ เพื่อดื่มและก็ขับน้ำคาวปลานะครับทำให้มดลูกเก้าอู่ดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับไผ่จืดตัวนี้นะครับ ยังทำให้ผิวพรรณนะครับ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะครับ ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถบรรเทาอาการแพ้ต่างๆนะครับ สามารถขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ ใครที่มีอาการเมาค้างมานะครับ ก็สามารถต้มน้ำไผ่จืดนี้ดื่มรับรองหายเมาเลยทันทีเลยนะครับ พอดื่มเสร็จก็จะรู้สึกกระชุ่มกระชวยสดชื่นนะครับ อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ จริงๆแล้วสำหรับไผ่จืดก็มักจะพบตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีปลูกไว้เกือบทุกบ้านนะครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรที่หาได้ในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็มีสรรพคุณยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ